สวัสดีแฟนๆโปเกมอนอีกครั้งนะครับ ในครั้งนี้นะครับก็จะเป็นโปเกมอนในตำนาน Mewtwo นั่นเองครับ หลายคนคงสงสัยว่าเอ้ยมันแตกต่างกับ Shadow Mewtwo ยังไง เอาละครับ มันเป็นคนละสายกันนะครับ ซึ่ง Mewtwo ตัวนี้นะครับจะเป็นสาย Standard นะครับ ส่วน Shadow Mewtwo ก็จะเป็นสาย Technical นะครับ และหลายอย่างนะครับจะตรงกันข้ามกับ Shadow Mewtwo ครับ เช่นเลือดจะเยอะกว่านะครับ แล้วก็ Synergy Burst นะครับ จะขึ้นนานที่สุดในเกมนะครับสำหรับ Shadow Mewtwo นั้นจะเร็วที่สุดในเกมครับ Mewtwo นะครับเป็นตัวที่เก่งในระดับหนึ่งเลยนะครับ แล้วก็เป็นตัวที่ผมถนัดที่สุดด้วย เอาละแนะนำกันมามากแล้วนะครับ เรามาดูท่าที่น่าสนใจกันเลยครับ มาดูท่าที่น่าสนใจกันเลยครับ ท่าแรกนะครับก็จะเป็นท่า Psycho Cut นะครับ จะอยู่บน Field Phase นะครับ ก็เพียงแค่กดปุ่ม Slide Y ครับ Slide Y ก็จะปล่อยเออ Psycho Cut จำนวน สาม อันนะครับ เข้าถึงตัวนะครับ ถ้าเกิดเรากด Y เฉยๆครับก็จะเป็นเอ่อลูกบอลพลังจิตเล็กๆนะครับสามลูกนะครับ ถ้ากด Y อีกทีนึงนะครับ ก็จะปล่อย Psycho Cut ที่เป็นเส้นใหญ่นะครับ แล้วก็ยาวกว่านะครับ เข้าถึงตัวเช่นกันครับ แล้วถ้าเกิดกด Y อีกทีนึงก็เป็น Y ทั้งหมด สาม ครั้งนะครับ ก็จะเป็น Psycho Cut วิ่งเข้าไปถึงตัวครับ ในส่วนต่อมานะครับ ก็จะเป็นท่าลง Y ครับ ก็ยังอยู่ในส่วนของ Field Phase อยู่เหมือนเดิมนะครับ ก็คือจะเป็นการเสกไฟขึ้นมาจากใต้พื้นที่ศัตรูอยู่ล่าสุดนะครับ ก็คือท่าไฟสปินของเทียวน่านั่นเอง มาดูกันครับ ในลำดับต่อมานะครับ ก็จะเป็นท่าหากินของ Mewtwo ของผมเลยนะครับ ที่ค่อนข้างจะใช้บ่อย ก็คือท่าโยนน้ำแข็งครับ เพียงแค่กดกระโดด Y ครับ แต่คือมันจะคล้ายๆเหมือนของ Icicle Crash ของ Vanilla นะครับ แต่ว่าจะไม่เหมือนสักทีเดียวนะครับ เอาละครับ ตอนนี้นะครับก็จะมาสู่ท่าปุ่ม A กันนะครับ ท่าที่ผมจะบอกท่าแรกคือท่า Psycho Cut ครับ เพียงแค่กดปุ่ม A ครับ แต่ว่าท่า Psycho Cut นะครับ ก็จะเป็นท่าที่จะลดส่วนของ Synergy Burst นะฮะ หรือ Synergy Gauge นะครับ ทุกครั้งที่ใช้ครับ มันก็จะลดครับ และลำดับถัดมานะครับ ก็จะเป็นท่า Hyper Beam ครับ เพียงแค่กดหน้า A ครับ จะยิงลำแสงเป็นเส้นตรงนะฮะ แต่ทว่าเมื่อเรายิงเสร็จแล้วนะครับ ก็จะมีการ recharge นั่งพักนะฮะ จะเป็นโอกาสที่จะให้ศัตรูนั้นวิ่งเข้ามาตีได้ครับ อีกส่วนหนึ่งนะครับ ก็คือว่าเมื่อเรายิง Hyper Beam ไปแล้วนะครับ เราก็สามารถ cancel ได้ครับ เพียงแค่กดหน้า A แล้วกด B ครับ จากที่จะยิง Hyper Beam นะครับ ก็จะง้างเก็บนะฮะ แล้วก็เป็น teleport แทนครับ ขึ้นไปข้างบนครับ ต่อมานะครับ ก็จะเป็นท่าขึ้น A ครับ ก็คือท่า Psy Strike นะฮะ ก็จะเหมือนกับ Shadow Mewtwo ครับ ก็จะมี Armor นะครับ แล้วก็เป็นท่าโจมตีครับ มาดูกันครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นท่าหากินของ Mewtwo อีกท่าหนึ่งนะครับ ก็คือท่าหมัดสามธาตุครับ จะตีด้วย Fire Punch Ice Punch แล้วก็ Thunder Punch ครับ จะเป็น combo ติดต่อกันนะครับ แล้วก็มี armor ด้วยนะครับ ในระหว่างที่ตี ซึ่งจะเป็นท่าตีแบบเคาน์เตอร์ครับ มาดูกันครับ และท่านี้นะครับก็จะมี combo มากมายนะครับ ก่อนที่จะใช้ท่าหมัดสามท่านะครับ อย่างเช่นอย่างนี้ครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นท่า Focus Blast ฮะ ก็ง่ายๆครับเพียงแค่กดกระโดด A ครับ แล้วก็สามารถชาร์จได้ด้วยนะครับ ก็จะจะเพิ่มความแรงก็ระยะความกว้างนะครับ มาดูกันครับ เอาละครับ มาถึงช่วงสุดท้ายนะครับของการแนะนำท่านะครับ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นท่าที่สำคัญที่สุดของ Mewtwo นะครับนับว่าเป็นลูกเล่นเดียวกันกับ Shadow Mewtwo นะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับก็จะเริ่มต้นด้วยท่า Barrier ครับเพียงแค่กดหลัง A ครับจะเป็น barrier รอบๆนะครับ และจากนั้นก็จะมีทางเลือกทั้งหมดสี่ทางครับ ก็คือถ้าเกิดเรากด barrier นะครับ แล้วกด A ซ้ำอีกทีนึงนะครับ ก็จะเป็น Confusion ครับ จะทำให้ศัตรูติดชะงักครับ แล้วก็สามารถทำ combo ต่อได้อย่างสบายๆครับ ต่อมานะครับทางเลือกที่สองนะครับสำหรับหลังจากใช้ barrier นะครับ ถ้าเกิดเรากด barrier นะครับ แล้วกดปุ่ม X นะครับ ก็คือกดหลัง A แล้วก็ X นะครับ ก็จะเป็นท่า Drain Punch ครับ จะเป็นการดูดเลือดนะครับ หลังจากดูดเลือดนะครับ เราก็จะทำการเพิ่ม Synergy Gauge ของตัวเองนะครับ เพิ่มขึ้นนะครับ แทนที่จะเสียกลับเป็นเพิ่มนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นท่า Teleport ครับ เพียงแค่กดหลัง A แล้วก็ B ครับ จะเป็น barrier แล้วต่อด้วย Teleport นะครับ แล้วก็สามารถเลือกทิศทางได้ครับ จะไปทางไหนตามที่ต้องการนะครับ ท่าสุดท้ายนะครับ จะเป็นท่า Telekinesis ครับ ก็คือการกดหลัง A ครับ แล้วกดปุ่ม Y ครับ จะเป็นการกาง barrier เสร็จปุ๊บ แล้วก็เป็นการจับนะครับ จับศัตรูขึ้นฟ้าครับ แล้วก็มี damage ครับ แล้วก็สามารถทำ combo ต่อได้ด้วยนะครับ แล้วถ้าทุกท่าที่กดปุ่ม A นะครับ ก็จะเสีย Synergy Gauge ทุกครั้งนะครับ เอาล่ะ งั้นเรามาดูในส่วนสุดท้ายครับ ในร่าง Mega นะครับ ก็จะเป็น Mega Mewtwo X ครับ ความแตกต่างนะครับ ก็ท่าแรกนะครับก็จะเหมือนกันนะครับของ Shadow Mewtwo นะครับ ก็คือการเตะเป็นรัวๆนะครับ ความแตกต่างอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือท่าหมัดสามธาตุครับ คือเมื่อศัตรูโดน Ice Punch นะครับ จะทำให้ศัตรูนะครับลดพลังโจมตีครับ แต่เมื่อโดน Thunder Punch ปิดปุ๊บ ก็จะทำให้ศัตรูนั้นโดนลด speed ครับ ต่อมานะครับก็จะมาในดูในส่วนสุดท้ายของท่าไม้ตายครับ ท่าไม้ตายของ Mewtwo ก็จะเป็นท่าจับระยะกว้างนะครับ ก็จะไม่ค่อยต่างกับเอ่อเมกากิงก้าเท่าไหร่นะครับ เอาละครับ งั้นเราก็หมดการแนะนำสำหรับ Mewtwo เพียงแค่นี้นะครับ แล้ว มาต่อกันในช่วงออนไลน์กันเลยครับ เอาละครับ รอบนี้นะครับ เจอกับปิกาจูนะครับ แน่นอนครับว่าผมเล่น Mewtwo ก็เป็นตัวที่ถนัดนะครับ ผมก็จะมาเล่นใน rank match ครับ ก็จะแตกต่างกับ friendly นะฮะ เพราะว่าจะอันนี้จะเป็นแบบ rank ครับ เจอแต่คนเก่งๆนะครับ ดูจากสถิติปิกาจูแล้วนะครับ ก็นับว่า ไม่ธรรมดาครับ <laughs> พันกว่าเกมก็ถือว่ามีฝีมืออยู่เหมือนกัน เอาละครับสำหรับปิกาจูนะครับ ผมจะเลือกใช้อีลูฟุนนะครับ เพราะว่าปิกาจูนะครับเน้นการโจมตีระยะไกลแล้วก็ใกล้เหมือนกันครับ แต่อีลูฟุนเนี่ยจะมีความสามารถตรงที่ว่าเพิ่มเลือดเราหน่อยนึงนะครับ แล้วก็การโจมตีระยะไกลครับ มาเริ่มกันเลยครับ ผมได้เปิดก่อนครับได้เปรียบครับ แล้วตามที่จับครับ ผมคิดว่าเขาน่าจะจับนะครับ เนื่องจากว่าผมบุกหนัก ผมเลยใช้ไฟสปินดักเอาไว้นะครับ อือหือ ไม่เป็นไรครับ เราบู๊อย่างเดียวครับ โดนเตะกลับมา ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ใส่ซ้ายไปครับ ถ้าใส่ซ้ายนะครับของ Mewtwo นะครับ ก็จะมี armor นะครับ ในระหว่างที่โดนโจมตีนะครับ ทำให้สามารถใช้ใส่ซ้ายได้สำเร็จครับ ยกเว้นว่าจะเป็นท่าที่ หนักๆนะครับ จะทำให้ใส่ซ้ายนั้นรับรับไม่ไหวครับ คือ armor แตกนั่นเอง จบไปแล้วครับสำหรับเกมแรกนะครับ <laughs> ก็คือผมคิดว่าเขาอาจจะดูเชิงผมอยู่ก็ได้ มารอบสองครับ ดูเชิงก่อนครับ ค่อยๆตีครับ ตีแล้วหยุดครับ โอ้โหโดนเคาน์เตอร์ครับ ผมคิดว่าเขาน่าจะปล่อยการ์ด ไม่เนี่ย อืมโดนเคาน์เตอร์ครับ โอ้เป็นชุดเลย เอาละครับอิลูฟูมาแล้วครับ แต่ว่าป้องกันกระแสไฟฟ้าได้ครับ ฟรีๆเลยครับ โดนเพียวๆๆนะครับ ไปครับ นั่นแหละครับ โอ้ย ทำ combo ต่อไม่ได้ครับกดผิด นะครับ ทางนู้น จะจับแล้วครับ ไม่ให้จับครับ ใช้ไซไซครับ ถ้าเขาจับแล้วโดนไซไซอย่างนี้โดน critical นะครับ เพราะว่าไซไซนั้นเป็นท่าโจมตีนะครับ Hyper Beam ไปครับ อืมโหแหลกเหมือนกันนะเนี่ย
まだ半分か。
ดูก่อนนี่เนี่ย กัน ยังไง นี่
照明バースト。
ใส่โอคัสเรียบร้อยครับ สำหรับเกมแรก rank match ก็ถือว่าโชคดีนะครับ ที่ยังชนะได้ครับเกิดแพ้นี่แบบชิบหายไววอดจริงๆ โอ้โห รอบนี้นะครับ เจอกับบาชาโม่ครับ บี หนึ่ง นะครับ โอ้โห สถิติโชคโชนมากครับ สู้มาแล้ว สี่พันสองร้อย กว่าครั้งนะครับ ชนะมาแล้ว สองพันสามร้อย เหมือนเจอของโหดเลย สำหรับบาชาโม่นะครับ Mewtwo เจอแล้วนะครับ ที่ผมเคยเล่นมาครับแทบจะ ไม่ค่อยชนะเท่าไหร่ครับ เพราะว่าท่าของบาชาโม่ครับค่อนข้างจะจะทะลุ barrier มากเลยครับ แล้วก็จะกระโดดเตะทำให้หลบเคาน์เตอร์จาก ด้านบนนะฮะ เอ้ยหลบเคาน์เตอร์จากด้านล่างครับมาเริ่มกันเลยครับ
いつも通りやれば
ใส่หัวครับไปก่อนครับ
大丈夫。
นำร่องก่อน อุ้ยว่าแล้วไงพูดไปทางขาดคำคืออีกอะ โอ้โหเป็นชุดเลยเว้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นใจเย็น เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอือหือเขารู้ทางครับว่าผมตื่นมาแล้วจะใส่สไตล์เขาเลยตั้งเคาน์เตอร์รอไว้ครับ
チャンスが来るよ。
อีกแล้วครับ เออ เคาน์เตอร์ลำบากมากครับอย่างนี้
こういう時もある。
โหเรียบร้อยครับสำหรับเกมแรก ก็คือว่าเคาน์เตอร์ของผมเนี่ยจะเป็นปล่อย
さっきのラウンドは残念だったね。
ลูกพลังจิตไว้ด้านล่างครับ ก็คือมันจะเคาน์เตอร์เฉพาะ
向こうは次も同じサポートかな。
damage ด้านล่าง แต่ว่าบาชาโมเนี่ย จะกระโดดเตะแล้วก็ฟลาบิสใส่ด้านบนครับ หรือกระโดดนั่นเองทำให้มันไม่โดนเคาน์เตอร์นั่นเองนะฮะ
自分のポケモンを信じて頑張ってみて。
แล้วแล้วผมก็ยังดื้อใช้เคาน์เตอร์อยู่ครับ ไม่เป็นไรครับสวนไปครับ ผมต้องรอโอกาสนะครับ ในช่วงที่เขา
このまま畳みかけよう。
ใช้ท่าเสร็จนะครับ แล้วก็สวนด้วยท่าครับ เอาละครับ อย่างนี้ถ้าเกิดเขาใช้ Brave Kick รัวๆอย่างนี้ก็สวนด้วยใส่ๆก็ได้ครับ เพราะว่ายังไงก็ไม่น่าแตกอยู่แล้วครับสำหรับ
フィールドに大きなエネルギーが
ใส่ๆนะครับถ้าเกิดโดนแฟบิสใส่นี่คือชิบหายครับ เนี่ยผมต้องระวังท่านี้เป็นหลักนะครับ เนี่ย เรียบร้อยครับ ค่อยๆเล่นนะครับ ใจเย็นๆไว้ก่อน
次で勝負が決まるよ。
ส่วนตัว support นะครับ ก
君のポケモンも
็ เลือกใช้จิราชิไปเลยนะครับ
やる気十分だね。
เพราะว่า อิริคุนไม่ต้องใช้ครับ เพราะว่าไม่ไม่มีท่าโจมตีระยะไกลนะครับสำหรับบาชาโม
自分のポケモンを信じて頑張ってみて。フィールドに多く共鳴ゲージはまだ半分
ดูจากระยะการ ดูจากลักษณะการเล่นแล้วก็คงจะ
パワーアップ
เล่นตีอย่างเดียวเลย
今がチャンス。
เอาละครับ combo ชุดใหญ่ครับของ Mewtwo ครับ ปิดด้วยหมัดสามท่าครับ อือหือ Mega แล้วก็ไม่กลัว โซ่เว้ย อุ้ยโอ้โหโดนจนได้
油断しちゃダメ。接近戦になるよ。
ยังไงนี่นะเอาไปอีกชุดหนึ่ง
リードされているけど、
ไหวพันไอพันทันเดอร์พัน
まだ勝負はこれからだよ。
Hyper Beam นั่นแน่ Hyper Beam รวบนึง ต้องรีบปิดครับ เดี๋ยวก่อนที่จะพลิกจับเรียบร้อยครับ โอ้ นึกว่าจะแพ้ซะแล้ว โหดูเดือดมากครับแมตช์นี้ผมชอบมาก เอาละครับ รอบนี้นะครับ เจอกับซาไนท์ครับ อือหือ เจอตัวที่ไม่ค่อยอยากเจอเท่าไหร่ Mewtwo เจอซาไนท์เนี่ย อืม ตั้งแต่เล่นมาเนี่ย คือแบบโคตรสู้ยากอะ เพราะว่าซาไนท์โดยส่วนใหญ่ที่เล่นเก่งๆโปรๆนะครับ จะเล่นยิงตลอดเวลาครับ จะรักษาระยะห่างแล้วก็ผลักตัวเอง เอ้ยผลักศัตรูออกนะครับ เพื่อ
緊張しないで。
ยิง เพื่อแบบยิงฟรีๆอ่ะ
楽しんでいこう。
งั้นมาดูตรงนี้ครับว่าเขาจะเล่นยังไงนะครับ อยู่ บี ห้า ด้วยประมาทไม่ได้
いつも通りやれば大丈夫。
เนี่ยครับเคาน์เตอร์มา เดี๋ยวกันค่อยๆค่อยๆเล่น ต้องเล่นอย่างใจเย็นครับ เดดบอลไป เอ้ยไม่ใช่โฟกัสบาร์ไม่ใช่เดดบอล ไม่นะได้แล้วครับ first hit จับครับ ได้เปรียบอยู่ได้เปรียบอยู่
一旦冷静になることも大事だよ。
ถอยครับ เบรกก่อน อืม ตอนนี้ตัวนี้ค่อนข้างเล่น safe มากเลยครับเนี่ย อิโมก้าครับ หลบได้ครับ จับ ไม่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 โดน เอาละครับ เคาน์เตอร์ไปครับ ตามด้วย combo ครับของไซโคคัสครับเป็น
この調子でガンガンいっちゃおう。
combo ของ Mewtwo ครับ ใส่ไซต่อครับ ไม่น่าตายนะ เหลือ สี่สิบเอ็ดครับ
試合時間が半分を過ぎ、よし、
จับ
サポートを呼べるよ。
เรียบร้อยครับ โอ้โห ตายชัวร์ๆครับ เขายิ่งตั้งเคาน์เตอร์ไว้ด้วย โดนแบบ critical ด้วย สำหรับเกมแรกก็ชนะไปได้ครับ
楽しんでいこう。
ก็แน่นอนครับว่าสำหรับแมตช์นี้นะครับ
サポートは
ผมจะเลือกใช้อิลูฟุนตลอดทุกรอบนะครับ
さあ
เพราะเขาจะเล่นการโจมตีระยะไกลเป็นหลัก อุ้ย
相手がサポートを呼んだよ。
การทันครับ ใส่ไซโอ้ย อือหือ Dancing Green มัน มันอยู่นานมากอะทำให้เราใส่ไซแบบอยู่ได้ไม่นานนะครับ หลบไซคิกได้นะครับ โอ้ยิงยิงรัวๆเลยเว้ย เคาน์เตอร์ไปครับ
さあ
จับ
気を引き締めて
อีกไม่กดผิด เมื่อกี้ไปกดเดนพัน
体力が減ってきてるよ。
โอ้โอ้ คือ substitute ของ ใครวะไอของอิลูฟุน
かなりリードされちゃったけど
มัน
チャンスは
<laughs> มันมันไม่กันท่าพวกนี้นะครับ โอ้รู้ทั้งรู้ครับว่าเขาจะยิงข้างบนก็ยังไปโดด
ファイナルラウン
อิลูฟุนอีกรอบนึงนะครับ
ド。次で勝負が決まるよ。
อ่าต้องใจเย็นหน่อยละ มา
バトルは楽しむことが大事だよ。
มาครับไซโคคัสนำร่องไปก่อน เก็บซีจี้
相手がサポートを呼んだよ。
การดีโมก้า มา โอ้ย อะไรฮะ Hyper Beam ไปครับ ในระหว่างที่เขา ใช้คาไม้นะครับ เคาน์เตอร์ไปครับ
さんす組に勝ったよ。
อุ้ย อือหือโอ้โห โดนจับกลับครับโอ้ยอย่างนี้แย่แล้ว ตอนนี้เขาจะมีระยะห่างมากขึ้นนะครับ อ๋อ ไม่มากนะฮะ เคาน์เตอร์อะไร นี่แน่ จับเลย พุ่ง นั่นแหละ combo ชุดใหญ่
これだけリードしていれば大丈夫。このまま押し切っちゃおう。
หมัดสามธาตุ เหลือหก เหลือทำไม อุ้ย เมกา โอ้โห พี่แกวิ่งเข้ามาจับเลยเว้ย
体力が減っているから気をつけてね。
กลับไว้ก่อนกลับไว้ก่อน โอ้ อือหือ พี่แกเคาน์เตอร์ครับ แล้วก็ cancel เคาน์เตอร์เพื่อวิ่งเข้ามาจับครับ
慎重に。よし、仕切り直したね。
มาอิลูฟุนสู้ นี่จะจับเหรอฮะ เห็น เห็น เรียบร้อยครับสำหรับซาไนครับ อ๋อ สามเกมรวดชนะ ก็ถือว่าบุญแล้วเนี่ย <laughs> เอาละครับ รอบนี้นะครับ เจอกับปิกาจูมวยปั้มนะครับ อือหือ สถิติโชคโชนอีกแล้ว อ่า เล่นเอาเครียดเลยนะเนี่ย สองพัน ชนะ หนึ่งพัน ผมว่าเขาน่าจะมีฝีมืออยู่เหมือนกัน เอาล่ะ สำหรับปิกาจูมวยปั้มนะครับ ผมก็ไม่ค่อยกลัวเท่าไหร่นะ แต่มันควรจะกลัวตรงที่ว่าถ้าเกิดแม่งเล่นเก่งๆอ่ะ มันจะแบบบัฟ
さあ、バトルが始まるよ。張り切っていこう。
รัวๆเลย สำหรับอย่างนี้ก็ต้องเลือกอิลูฟุนนะครับ เพราะเราไม่รู้ว่าเขาจะเล่นยังไง เพราะส่วนใหญ่เขาจะเล่นแต่ศาสตร์แต่ดิชาร์นะครับ ปล่อยแต่โจมตีระยะไกลนะฮะ
今度の相手はどんな戦い方をするのかな。
ครับตีนำร่องไปก่อนดูเชิงนะครับ อือหือ เอาละครับ เดาละ น่าจะเป็นพวกสายหลอย ค่อยๆหลอย ไม่เป็นไร เราค่อยๆตีครับ ค่อยๆตีครับ กาดแดงละ อ้าว เสร็จครับจังหวะนี้ นี่ไง เปิดช่อง จับ อืม มาต่อกันเลยครับ นี่แน่
体力はリードしてるけど
บาเรียต่อด้วยคอมพิวชั่นครับ แล้วก็โจมตีปกติครับ
油断はしないでね。
คอมโบที่ดีครับ ใส่ไซส์ซ้ำครับ ได้เปรียบแล้วครับ ตอนนี้ปิกาจูเหลือหนึ่งครับ ตี ไม่ปล่อยอะ โอ้ย ผมไปจับอีก
クリティカルを狙ってきた。
นี่แน่เรียบร้อยครับสำหรับเกมแรกครับ
や
ง่ายๆ
つ、次のラウンドも楽しんでいこう。
เอาละครับก็ยังเลือกอิลูฟุนต่อนะครับ
さあ
เพราะเราก็คิดว่าเขาน่าจะโจมตีระยะไกลบ่อยๆเมื่อเขารู้ว่าเราโจมตีแบบอย่างนี้ครับ
さあ頑張っていこう。
ก็ต้องใช้อย่างนี้เลย นี่แน่ จากไฟฟ้าฟรีๆครับ ได้ตีก่อนก็ดีแล้วครับ โอ้ อีเวนต์เข้ามา อย่างนี้โดนครับ โดนป่ะ อืม โดนแล้ว คอมโบป่ะครับเนี่ย
ステータスを受けちゃったみたい。
อ๋อคอมโบไม่ได้ครับ ใส่ไซส์กลับครับ โดนเข้าไป
いいね、この調子でいこう。
ตี ตีไหม ไม่ตีเหรอ ดีเลยได้จับฟรีครับ นึกว่าเขาจะตีตื่นขึ้นมาตีครับ ไอพันไม่สำเร็จครับ ไม่กลัวหรอก แปลงเหรอฮะ
体力がリードしてるけど
ใส่โคคัสกินไป
油断はしないでね。
อุ้ย โอ้ย นึกว่าเขาจะวิ่งเข้ามาตี โดนไปเลยครับ ทำไปได้ของพิกาจูมวยป้ามครับ ไวสตาร์ฟ็อกซ์แปครับ โอ้กระตุกกระตุก อือหือ
体力が減ってきてるよ。
สู้ยากไหมเนี่ย แม่งเพิ่มทั้งดีนี่นะใส่โฟกัส
チャンス組に勝ったよ。
ใส่โฟกัสแบบเป็นเวฟนะครับ โอ้โอ้แหลกแหลกแหลก ยังไง ยังตัวกดอะไรวะ เฮ้ย ปล่อยกาดวะว่าไงว่าไง
ここは慎重になった方がいいよ。
จังหวะนี้ละ โอ้โหต้องปล่อยการ์ดตาขายละ มา
よし、
อิลูฟุนครับจับไฟฟ้าก่อนเลย
サポートを呼べるよ。
สแปมใช่ไหม อีเวนทัลอีกแล้ว การทันปะวะ น่าจะทันนะ ทันครับทัน ใส่ซ้ายกลับครับ เรียบร้อยครับ อือหือ เอาละครับสำหรับรอบนี้ก็เป็นรอบสุดท้ายนะครับ ก็ต้องขอจากลากันไปก่อนนะครับ ในครั้งหน้านะครับ ในคลิปหน้าก็จะเป็นลูคาริโอครับ ก็ติดตามชมกันนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับที่ติดตามกันมาโดยตลอดนะครับ
いい試合だったよ。
อื พอเอามาเล่นสู้นี่
次もこんな試合ができるといいね。
rank up ไวๆเลย ครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
どうだった？今回のバトル。